สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้จะมารีวิวขายโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ Optoma นะครับโอ้โหตัวนี้แสงแรงทีเดียวนะครับ นี่คือโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ Optoma นะครับหรือว่า Optoma Projector X341 นะครับ นี่คือโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ Optoma รุ่น X341 นะครับคุณผู้ชมครับเป็น 3D โปรเจคเตอร์นะครับแล้วก็เป็น DLP โปรเจคเตอร์นะครับความสว่าง 3,500 ลูเมนนะครับ Contrast Ratio สูงทีเดียวครับตัวนี้ Contrast Ratio 22,000 ต่อ 1 นะครับความละเอียด ความละเอียดนะครับ 1024 คูณ 768 หรือว่า XGA นะครับ Aspect Ratio นะครับ 4:3 หรือจะเอาเป็น 16:9 ก็ได้นะครับ ในส่วนของหลอดภาพนะครับใช้ไป 200 กว่าชั่วโมงนะครับตัวนี้ก็สามารถใช้ได้สูงสุดเลยคือ 10,000 ชั่วโมงนะครับในโหมด Standard ทั่วๆไปก็ 5,000 6,000 6,500 ชั่วโมงนะครับในโหมด Eco นะครับโหมด Eco ใช้ได้ 10,000 ชั่วโมงทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับกำลังจะรีวิวเครื่องฉายโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ Optoma รุ่น X341 ความสว่าง 3,500 ลูเมนครับ Contrast Ratio 22,000 ต่อ 1 นะครับความละเอียด 1024 คูณ 768 หรือว่า XGA นะครับคุณผู้ชมครับนี่คือ Optoma X31 นะครับ มาดูทางด้านหน้ากันนะครับสภาพเครื่องนะครับ Optoma X31 นะครับสภาพเครื่องก็ยังสวยนะครับตัวนี้ได้มาจาก หน่วยฉายภาพยนตร์กลางแปลงเลยนะครับคุณผู้ชมครับ เนื่องจากหน่วยกลางแปลงจะขยับขยายขึ้นไป ในลูเมนสูงๆอีกนะครับก็เลยปล่อยตัว 3,500 ลูเมนทีเดียวครับตัวนี้เดี๋ยวมาดูช่องต่อทางด้านหลังนะครับช่องต่อทางด้านหลังก็จะมี HDMI ซึ่งผมต่ออยู่แล้วก็ USB นะครับแล้วก็ VGA ต่อคอมพิวเตอร์ VGA out แล้วก็วิดีโอสำหรับต่อเครื่องเล่น DVD นะมี Audio in Audio out สำหรับต่อสัญญาณเสียงไปออก Amplifier นะครับตัวนี้เป็น DLP Projector รองรับระบบภาพ 3D หรือว่าระบบภาพ 3 มิตินะครับคุณผู้ชมครับเอาละครับพร้อมแล้ว เปิดเครื่องกันเลยครับ Optoma 3,500 ลูเมนครับมาดูกันเลยครับคุณผู้ชมครับ มาดูกันเลยครับว่า 3,500 ลูเมนนะครับทดสอบกับจอ 100 นิ้วของ Optoma นั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับ 3,500 ลูเมนนี่ถือว่า แสงแรงทีเดียวนะครับของ Optoma ครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับกำลังรีวิวกำลังทดสอบโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ Optoma รุ่น X341 ความสว่าง 3,500 ลูเมน ในส่วนของความละเอียดก็ 1024 คูณ 768 หรือว่า XGA นะครับ ในส่วนของความคมชัดหรือว่า Contrast Ratio 22,000 ต่อ 1 ทีเดียวนะครับโอ้โห contrast นี่เยอะทีเดียวครับคุณผู้ชมครับมาแล้วนะครับอ้าวเดี๋ยวผมจะทำการ ทดสอบนะครับคุณผู้ชมครับมากันเลยครับ มาดูกันเลยครับคุณผู้ชมครับ 3,500 ลูเมนครับมาดูกันเลยครับ มาแล้วครับ 3,500 ลูเมนครับดูครับ ดูความแจ่มความสว่างกันเลยครับ นี่คือโปรเจคเตอร์ 3,500 ลูเมนของ Optoma นะครับ ยอดเยี่ยมจริงๆครับมาดูลำแสงครับที่ปล่อยออกมาครับ โอ้โหนี่กลางวันนะครับยังแสงพุ่งขนาดนี้ครับ ถ้าเป็นกลางคืนนี่จะพุ่งขนาดไหนครับดูครับโอ้โหคุณผู้ชมครับ สุดยอดจริงๆครับ ดูภาพครับ โดยเฉพาะความคมชัดหรือว่า contrast นะครับ 20,000 ต่อ 1 นะครับ contrast สุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชมครับ Optoma X341 นะครับตัวนี้
Are you ready?
โอ้โหสุดยอดครับ Sisaket Channel นะครับกำลังทดสอบโปรเจคเตอร์ Optoma รุ่น X341 ความสว่าง 3,500 ลูเมนนะครับความคมชัดหรือว่า Contrast Ratio 22,000 ต่อ 1 นะครับ สุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชมครับ
James Bond. We both eradicate people
โอ้โหสุดยอดครับคุณผู้ชม ครับ
to make the world a better place. I just want to be able to.
สุดยอดจริงๆของจริงเลยครับตัวนี้
Come on, Bond. Where the hell are you?
ดูครับ สุดยอดครับคุณผู้ชมครับ สำหรับเจ้า Optoma X341 นะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ Sisaket Channel นะครับเสนอขายในราคา 7,000 บาทนะครับคุณผู้ชมครับถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็โทรหาผมได้เลยนะครับที่ 0815851998 ครับเดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ